ผมผมขออนุญาตเรียนแบบนี้นะครับว่าถ้ามี คำถามไหนที่คุณอรวรรณไม่สบายใจ ไม่ต้องการที่จะตอบหรือว่า รู้สึกว่าพอแล้วในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้คุณอรวรรณบอกผมทันทีนะครับเราจะยุติการสัมภาษณ์ทันที แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่คุณอรวรรณให้เกียรติกับเรา
ค่ะ
ในการมาพูดถึงเรื่องนี้ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหมือนกัน ผมขออนุญาตถามได้ไหมครับว่า
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตที่เป็นญาติกับคุณอรวรรณเป็นเป็นอะไรกับคุณอรวรรณครับ
เป็นสามีค่ะ
สามีคุณอรวรรณไปทำงานที่อิสราเอลนานหรือยังครับ
สี่ปีกว่าค่ะ
เอ่อ คุณอรวรรณทราบเรื่องการเสียชีวิตของสามี เมื่อไหร่เหรอครับ
ประมาณวันอาทิตย์ช่วงบ่ายค่ะ
อืม ก็คือสามีของคุณอรวรรณทำงานอยู่ใกล้กับพื้นที่ฉนวนกาซาถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ในตอนนี้มีหน่วยงานภาครัฐเข้าไปติดต่อ ทางคุณอรวรรณเกี่ยวกับเรื่องมาตรการเยียวยาหรือว่าเข้าไปดูแลเรื่องจิตใจของคุณอรวรรณมากน้อยแค่ไหนครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่มีนะครับ
ค่ะ เพราะว่าโทรไปกรมแรงงานเขาก็บอกว่ารอ รอให้ทางการอิสราเอลยืนยันก่อนว่าแฟนเสียชีวิตจริงๆค่ะ
แต่ทางคุณอรวรรณสามารถยืนยันได้เลยใช่ไหมครับมีข้อมูลมีภาพเพียงพอหรือว่ามีข้อมูลเพียงพอที่ยืนยันได้แล้วใช่ไหมครับในตัวของคุณอรวรรณเอง
มีมีแต่เพื่อนเขาบอกค่ะ เพื่อนที่ทำงานด้วยกัน
อืม
บอกว่า พี่เขาไม่ได้รอดออกมาค่ะ เขาโดนไฟเผา อยู่ในห้องที่เขาพักอะค่ะ ว่าเขาหลบอยู่ในนั้น
ครับ แต่ทางการยังไม่ได้ติดต่อไปที่คุณอรวรรณใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
อืม
แต่ติดต่อไปวันนี้ก็เข้าไปกรมแรงงานอุดรค่ะ เขาบอกว่า รอทางการอิสราเอลยืนยันมาอีกทีหนึ่งก่อน
อืม ครับ อืม ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมผมคิดว่าผมขออนุญาต ยุติการสัมภาษณ์ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเข้าใจถึงถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่อนข้างมากเลยแต่ว่าขอขอเป็นคำถามสุดท้ายครับว่าคุณอรวรรณจะฝากอะไรถึงหน่วยงานไทยไหมครับหรือว่าต้องการความช่วยเหลือด้านไหนเป็นพิเศษ เบื้องต้นก่อนไหมครับเพื่อที่จะให้ทางการไทยที่อาจจะฟังอยู่ในตอนนี้เข้าไป ช่วยเหลือเยียวยาหรือว่าเข้าไปพูดคุยกับคุณอรวรรณก่อนครับ
อยากให้เขามาดูแลมาเยียวยา แล้วก็อยากให้ช่วยเอากระดูกของพี่เขากลับบ้านนะคะ
ครับ อืม ครับ โอเคครับ คุณอรวรรณครับ ผมขอแสดงความเสียใจ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ และเราก็คาดหวังว่าการดำเนินการของทางการไทยต่อจากนี้จะดำเนินการในเรื่องของเยียวยาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำกระดูกของแฟนของคุณอรวรรณ กลับประเทศไทยโดยเร็วนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณอรวรรณที่ให้เกียรติแล้วก็ผมขออภัยถ้าบางคำถามอาจจะเป็นคำถามที่สะเทือนใจนะครับ ขออภัยแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติกับ Today ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.